อ่ะเดี๋ยววันนี้หญิงจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ อย่างนี้เลยอ่าซึ่งมีคนทักเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะอายุมากแล้วนะคะ ไม่เก่งนะคะ ไม่เป็นไม่มีประสบการณ์สามารถทำได้ไหมเดี๋ยววันนี้หญิงจะมาให้ดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าอ่าสำหรับคนที่เป็นโซเชียลหรือไม่เก่งเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ น้องดาวนะคะ เป็นคนไทยใหญ่นะคะ มาทำกับดรอปริชอ่าตอนนี้นะคะกำไรนะคะ วันละ แปดพัน บาท น้องสานะคะ จากเด็กตกงานนะคะ ไม่มีตังเก็บเลยสักบาท มาช่วยโปรโมทแอปพลิเคชันกับดรอปริชนะคะทำห้าวันนะคะ ตอนนี้มีเงินเก็บ ห้าพันแปดร้อย แม่นันนะคะ กรรมกรก่อสร้างนะคะ มาช่วยโปรโมทแอปพลิเคชันกับดรอปริชนะคะ ปัจจุบันนะคะกำไรวันละ แปดพัน เก้าพัน เป็นคุณแม่นะคะ เลี้ยงลูกอยู่กับบ้านนะคะ แค่ครึ่งวันคว้ากำไรไปแล้วนะคะ สามพัน บาท เห็นไหมคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่อาชีพไหนนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะเพราะว่าบริษัทเรามีระบบ support นะคะ สอนตั้งแต่ต้นนะคะ จนมีกำไรนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เก่งไม่เป็นไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ค่ะใครที่ตกงานว่างงานนะคะ หรือว่ามีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถทำได้เพียงใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงในการเรียนรู้กับระบบ แล้วเรานะคะก็ไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวเลยค่ะ ทุกคนไม่มีความเสี่ยงนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องขายเองด้วยนะคะ เพราะว่าบริษัทเราขายให้สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปโหลดแอปนะคะ
Wow.
ให้ไปโหลดได้ทุกระบบเลยนะคะ ที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ